สวัสดีเพื่อนๆครับ ผมอยากจะบอกว่า ตอนนี้ผมอยู่ในช่วงของมอเตอร์ไซค์คลาสสิก ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็สามที่กำลังจะเกิด ผมบอกได้เลยว่าที่นี่เป็นที่เก็บซึ่งยังมีอีกหลายท่านที่ยังไม่ทราบว่า มันมีอยู่จริงและก็ มีอยู่ซึ่งบอกได้เลยว่าผม เจอท่านผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ผมอยู่ที่ จังหวัดจังหวัดหนึ่งแล้วกันผมไม่บอกจังหวัดนะครับแล้วก็ผมผมรู้สึกว่า มันมีคุณประโยชน์ให้กับพวก biker อย่างเราเราที่จะได้มาศึกษารถของแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยอันนี้ผมพูดแค่นี้ก่อนนะครับผมจะให้ดูเนี่ยครับดูเลยครับ เนี่ยตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับแล้วก็สมัยสงครามโลกที่สองเป็นของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ทั้งหมดเพื่อนๆคนไหนที่มีความรู้เดี๋ยวเรามาแชร์กันส่วนเวสป้าและรถเล็กพวกนี้ครับดูนะครับเนี่ย นะครับทั้งหมดเลยครับ ซึ่งมันประเมินค่าไม่ได้ครับประเมินมูลค่าไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามีโอกาสเราจะมาสัมภาษณ์ท่านผู้หญิงอีกท่านหนึ่งนะครับส่วนวันนี้ผมบอกว่าผมขอแค่นี้ก่อนเพราะผมตื่นเต้นเหลือเกินตื่นเต้นกับทรัพย์สินที่อยู่ตรงนี้มันมูลค่ามหาศาลครับบอกได้เลยว่า เดี๋ยววันนี้เราดู บี เอ็ม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาไปดูไทรอัมเรามีโอกาสนะครับอันนี้ผมให้เพื่อนๆดู นะครับนี่ครับนี่เดี๋ยวดูได้เลยครับเนี่ย มันมูลค่าบอกไม่ถูกครับ ผม LucaMalee report from จังหวัดหนึ่งครับผมจะไม่บอกว่าจังหวัดเดี๋ยวทุกคนมาแห่กันมาที่นี่นะครับผมจะไม่บอกจังหวัดนะครับมีอะไรติดต่อผมได้ขอบคุณมากครับ Our my motorcycle from first war and second war mashallah Mashallah. This one the first war B M W. This is a B M W first war. This is the first war. พี่แหม่มเออพี่แหม่ม พี่ไม่น่ามาเก็บไว้อย่างนี้เลยพี่โอ้ ไปผมพี่ทางแกไม่ได้มาเก็บไว้อย่างนี้เลยอ่ะ จะร้องให้ผมโอ้โหตายแล้ว